สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโอม RVD นะครับ กับเกม Cabal Mobile ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี และวันนี้เราก็ยังอยู่กับการแนะนำอาชีพ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง คราวนี้เราจะมาดูกันที่ อาชีพสาย heal สาย support นะฮะอย่างดีเลย นั่นก็คืออาชีพ Frost Archer หรือที่คนทั่วไปเรียกนักธนูนั่นแหละ ครับ Frost Archer เป็นอาชีพสายเวทที่ มีค่าความแม่นยำที่สูงที่สุด ในอาชีพสายเวท เมื่อเทียบกับอาชีพสายเวทอื่นๆที่ของเท่ากัน นะครับ อาวุธของ Frost Archer ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาชีพนี้ มีค่าความแม่นที่เยอะกว่าชาวบ้านเขา ก็คือไม่ว่าจะปล่อยบอทตีธรรมดาก็ตีมอนก็ไม่ค่อยจะมิดอะนะครับ ในส่วนของ status จะเน้นไปที่ INT กับ DEX ซะส่วนใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ สาย DEX ก็ผมก็ไม่แนะนำมาส่วนใหญ่ก็สาย INT นั่นแหละ นะครับ ก็คือ INT กับ DEX เนี่ย INT ใช่ INT กับ DEX เนี่ยคือ Battle Style ก็คือจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ นะครับ ก็ ถ้าถามส่วนตัวผมนะ ก็เหมือนเดิมครับ สายถ้าเป็นสายเวทก็ สาย INT ไปเลย อัพ INT อัพ Strength อัพ DEX แค่ พอให้สวมใส่ แค่พอใส่ของได้ ที่เหลือก็อัด INT ไปให้หมดเลย นะครับ เหมือนเดิมครับ Frost Archer เป็นอาชีพที่ค่อนข้างขาด crit rate และที่ผมก็พูดไปเหมือนครั้งก่อนก็คือในชุดของสวมใส่ก็คือ อย่างน้อยต้องมี crit rate ในตัว 2 ชิ้น นะครับ เราจะมาพูดถึงของสวมใส่ของ Frost Archer กัน Frost Archer จะใส่ชุดประเภท Battle Set ซึ่งเป็นชุดที่ว่าผมแบบชอบมากเลย มันดูน่ารักอะ่ะ แบบไอชุดเวลหนึ่งของอาชีพเนี้ย ของตัวผู้หญิงนะ ผมว่ามันน่ารักอะ่ะ ผมชอบมากเลย โอเค อาวุธชุดเป็น Battle Set ส่วนอาวุธเป็นคริสตัลสองข้าง ซึ่งถามว่าคุณจะใส่ off ได้ไหม ได้ครับ แต่คุณจะสูญเสียค่าความแม่นไป อย่างที่ผมพูดไปในทุกคลิปก็คือใส่ของตามที่ระบบแนะนำผมว่า work สุด นะครับ ก็ ส่วนเรื่องรายละเอียด option ก็อย่างน้อย คุณควรจะมี amp อย่างน้อย 7 นะครับ ในส่วนของชุดมือและเท้า คุณควรจะมี amp อย่างน้อย 7 ส่วน option ที่เหลือในรูก็แล้วแต่สไตล์คุณ คุณจะใส่ชุดเป็นเลือด มือเป็น Magic Attack เท้าเป็นเลือดก็ได้นะครับ แต่หัวไปใส่เลือดอย่าหาทำครับ หัวอัด cri ไปเลย แต่อย่างน้อยคุณควรจะมี cri rate อย่างน้อย 2 ชิ้นนะครับ คือเป็นหัว cri rate cri rate หัว craft cri rate op cri damage ก็ได้ หรืออาวุธชิ้นหนึ่งเป็น craft cri rate op cri damage ก็ได้ แต่อย่างน้อยคุณควรจะมี 1 ชิ้นนะครับ หรือไม่ก็ถ้าคนเน้นสาย amp นะก็คือหัว craft amp หัว craft amp มี cri rate 1รูแล้วก็ cri damage 1รูเจาะอีก1รูอาวุธก็เหมือนกัน ก็มี amp ก็เป็น craft amp แล้วก็เป็น cri damage 2รูแล้วก็ใส่ amp ในรูไปอีก1หรือแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็น craft rate ใส่ amp กับ cri damage ไปในรูอันนี้ก็แล้วแต่คนทำของแล้วแต่งบนะครับที่ถ้าคุณจะมีนะครับ ประดับหูก็ patch แรก ๆ เลยถ้าคุณหาได้นะเป็นแวมไพร์หูแวม ผมว่าน่าจะดีกว่า เพราะว่าอาชีพเนี้ยไล่ skill ค่อนข้างเร็วนะครับ คอตามงบกำไรถ้าไม่กำไรเสกก็กำไรดูดตามเท่าที่คุณหาได้สร้อยก็เป็นสร้อยแวมสร้อยเพนก็ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นสายลงวอก็ถ้าคุณลงวอก็ค่อยหาสร้อยกันมา charm ก็ถ้าคุณสายลงดันก็เป็น charm reduce ถ้าคุณสายลงวอก็ charm กันเจาะกัน amp มอไซค์ตามงบแต่ควรอย่ามีอย่างน้อยเป็น RW นะครับ เอาไว้เปิดคลัง Effector แล้วแต่คุณจะหาได้ ขนนก ขนทองคุณต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วขนเงินกับขนดำ แล้วแต่คุณว่าคุณจะเป็นสายไหนสายลงดันก็เป็นขนดำ สายลงวอก็ขนเงิน คุมเสกขัดเสกทาลิตตามงบครับผม ส่วนแหวน แหวน105แหวน125ที่คุณควรต้องมี แล้วก็แหวน rate 1แหวน damage 1ตามงบที่คุณหาได้นะครับ โอเค คราวนี้ไป skill buff เหมือนเดิมผมจะไม่ขอพูดถึง Attack Skill นะครับเรามาดูกัน Attack Skill เหรอ ของนี่จะมีอะไรเพิ่มเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็นะ ศึกษาเอง โอเค เหมือนเดิมตามนั้น เพราะผมบอกแล้วผมไม่เชี่ยวสายเวทเท่าไหร่ แต่นักธนูนี่คือเป็นอาชีพแรกเลยนะที่ผมเล่น ตั้งแต่ PC เมื่อสมัย 10 กว่าปีที่แล้ว เป็นอาชีพแรกที่ผมเล่นเลย โอเค Phase Dash ผมจะข้าม เรามาดูที่ skill buff อื่นๆ อันนี้เป็น buff ลด Defense และ Defense Rate ของศัตรูนะครับ ใช้ได้ทั้งคนและมอนเลย อันนี้ โอ้ย เป็น buff ที่หลายๆคนต้องการ เพิ่มall attack นะครับ เพิ่ม attack เพิ่ม attack rate นะครับ แล้วเพิ่มอะไรไม่รู้อีกอันนึง โอเค ก็เป็นว่าที่ buff แล้วทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็น skill ที่เพิ่ม H Max HP นะครับ แล้วก็เด้งเลือด เท่าไหร่กี่ต่อ 1 วิต่อ 2 วิไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า buff มือทำให้เราตีแรงขึ้น buff กางเขนทำให้เราถึกขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็น skill heal ซึ่งคุณจะ heal ให้ใครก็ได้ ตราบใดที่ skill ยังใช้ได้คือคุณจะ heal ให้ใครก็ได้ skill cooldown แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจริงๆ เหมาะมากกับการลงดันในการ heal ให้เพื่อน heal ให้ tank หรือ heal ให้คนที่ใกล้จะล้มครับ อันนี้เป็น skill heal เหมือนกัน แต่เป็น skill heal ปาร์ตี้ ซึ่ง cooldown จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อันนี้ skill นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกอะไร คือ skill นี้ผมไม่เคยเห็น มันน่าจะเป็นเพิ่มพวก rate หรือเปล่า พวก defense rate กับ attack rate หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ไวเซอร์เปิดก็ค่อยดูกัน มาลุ้นพร้อมกันว่ามันคือ skill อะไร ส่วนอันนี้เป็น skill ที่บวก attack แล้วก็บวก crit damage บวกแม่นนะครับ แต่จะลบ defense ลบ defense rate เราลงไปเยอะเหมือนกัน และคุณจะติดสถานะ root คือคุณจะใช้ skill mobility อะไรไม่ได้เลย Phase Dash ขึ้นมอไซค์อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นอาชีพที่เป็น skill ที่ FB ไม่ถูกใจอย่างแรงเลย skill นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ skill เอาไว้ปลดล็อกขา FB ล็อก FA ปลดนึกออกไหมฮะ skill นี้ถ้าจำไม่ผิดเป็น skill ที่ว่าเอาไว้ใช้แก้สถานะที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ บอกได้เลยว่า Force Blade ไม่ถูกใจ skill นี้ โอเคเรามาดูที่ Passive นะครับ ไป นี่ครับ เป็นเหตุผลที่ Frost Archer หรือนักธนูของเรามีค่าความแม่นยำที่ค่อนข้างเยอะ เพราะไอ้ skill นกเหยี่ยวเนี่ยมันบวกค่าความแม่นยำ นะครับ ทั้ง Attack Rate และ Accuracy เลยหรือเปล่า Accuracy ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แต่ Attack Rate มีแน่นอน นะครับ อันนี้ เมื่อคุณใช้ skill นี้ ทำให้ศัตรูที่โดนคุณโจมตี มีโอกาสที่จะติด knockback นะครับ และเพิ่มระยะโจมตี เพิ่ม แล้วเพิ่ม cri ด้วยเหรอ เพิ่ม cri เลยเพิ่ม cri ด้วยเหรอ cri อะไรวะ cri damage เหรอ 2% นะฮะ มั้งนะ คือ ตั้งแต่ที่ผมเล่นครั้งล่าสุดอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะ อันนี้ เพิ่มอัตราการรักษาคือคุณจะฮิวแรงขึ้นนะครับ อย่างน้อยคือ 72% แน่นอน อันนี้ไม่มี โอเค ไม่มี โอเค ทีนี้เรามาพูดถึง passive ที่คุณควรจะเรียน เลือด อันนี้แล้วแต่คุณว่าคุณจะเรียนแม่นหรือเปล่า เพราะว่าผมว่ามันไม่จำเป็นนะ skill แม่นนะ เพราะว่ามันแม่นอยู่แล้ว มันแม่นเยอะอยู่แล้วอะ ก็คืออันนี้ก็ ผมว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเรียนอะไร คือระหว่าง Defense เล็กกับ Magic Attack เล็ก นะครับ ส่วนอันนี้จัดเต็ม แม่นใหญ่หลบใหญ่ Magic ใหญ่ Defense ใหญ่ นะครับ เรียนไปเลย อัดไปเลย โอเค ตามนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงหน้าที่ของ Frost Archer ใน dungeon ก็หลักๆเลยคือตัวทำ Frost Archer เป็นตัวทำ damage เป็นตัว DPS ที่ ค่อนข้างดีเลย นะครับ ใน batch 2 batch 2ของ Frost Archer คือจะเปลี่ยนจากธนูเป็นปืนคู่นั่นเอง เป็นตัวทำ damage เป็นตัว buff ให้เพื่อน และเป็นตัว heal ให้เพื่อน เหมือนกันครับใน war หน้าที่เหมือนกันเลย คือ เราแค่ว่าเราอย่าหาไปแนวหน้าแค่นั้นเอง คือเราแบบว่าเราคอยหลอยอยู่ข้างหลังเพื่อนอะ ให้เพื่อนเข้าไปคุกวงในส่วนเรายิงอยู่วงนอก แค่นั้นนะครับ แล้วคุณก็จะไม่ตาย และบอกได้เลยว่าอาชีพเนี้ยถ้าเกิดว่าของดีๆ เป็นอาชีพที่ ทำคะแนนใน war ได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง นะครับ โอเคเนาะก็หน้าที่ในดันในวอก็ คล้ายๆกัน พอเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ อาชีพนี้กันเลย อาชีพนี้ ก็เป็นนักเวทนั่นแหละ ที่มีค่าความแม่นยำที่สูงที่สุดในเกมนั่นก็คือคุณลงดันคือคุณสามารถ ปล่อยให้ตี auto ได้โดยที่ว่าจะเกิดโอกาส miss ที่น้อยมากนั่นคือข้อดีของอาชีพนี้ มี skill heal มี skill buff ซึ่งเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้ ไม่ว่าในช่วงต้นเกมกลางเกมหรือ late game ไม่ว่า patch จะไปไกลแค่ไหน ทุกอาชีพก็ต้องการ buff ครับต้องการ buff จากนักธนู จากวิด้วย นั่นคือคุณเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้ นั่นเอง นะครับส่วนข้อเสียของอาชีพนี้ก็คือ อย่างแรกเลยคืออย่างแรกและอย่างเดียวเลยคือมันบาง บางมาก แต่จะบางไม่เท่าวิ คือชุดเกราะที่อาชีพนี้ใส่คือ Battle Set เนี่ยคือ มันจะมีค่า Defense Rate กับ Defense ที่ ค่อนข้างสูง คือถ้าให้นับเรียงมาเลยนะ Armor Set จะมีค่า Defense ที่สูง Defense Rate ต่ำ Material Set จะมีค่า Defense ที่ต่ำ ค่า Defense Rate ที่สูง ส่วน Battle Set จะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่มากไปไม่น้อยไป นะครับ ดูเลย เนี่ย จะมีคือ balance กับจะค่อนข้าง balance เลย แต่ว่าก็ยังเป็นนักเวทอ่ะมันก็ยังบางอยู่ดีอ่ะ นะครับ ก็ นะอาชีพที่เป็นข้อเสียของนักเวทส่วนใหญ่ก็บางนี่แหละ โอเคสำหรับ อาชีพนี้ก็มีแค่นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมแถมให้ เคยมีคนทักมาถามผมว่าเฮ้ยจะลบตัวละครยังไงวะทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมลบให้ดู การจะลบตัวละครได้คือ 1 ที่สำคัญเลยคือคุณต้องมีเลเวลไม่ถึง 100 นั่นคือคุณจะลบ ตัวละครได้ถึงแค่เลเวล 99 เท่านั้น ถ้าคุณเลเวลคุณแตะ 100 ไป คุณจะลบตัวละครไม่ได้ การลบตัวละครหลังเลเวล 100 แม่งโคตรยุ่งยาก การลบตัวละครเห็นมุมล่างขวาล่างซ้ายนี่ไหมครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัว อันนึงเป็นลูกศร ที่ชี้ไปทางซ้าย และอีกอันนึงเป็นเครื่องหมายลบ คุณคลิกไปที่เครื่องหมายลบ จะมีขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณต้องการจะลบตัวละครนี้ใช่ไหม ให้คุณตอบใช่ และใส่ชื่อตัวละครที่คุณต้องการจะลบ อย่างตัวนี้ Space DDT A C นี่ space D D T แล้วคุณก็ตกลง กดตกลงไปเลย และตัวละครคุณก็จะหายไป แค่นี้เอง ถ้าคุณอยากจะสร้างตัวละคร คุณไปแตะที่ช่องว่างๆอยู่เนี่ย เครื่องหมายบวกเนี่ย คุณแตะเข้าไปนะครับ เลือกเพศ เลือกอาชีพได้เลย แล้วแต่ว่าคุณจะอยากเล่นอาชีพอะไร เท่นะเนี่ย แต่ผมไม่เล่นแน่นอน อาชีพปืน โอเค ตามนี้เนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปจะแนะนำอาชีพอะไร รอดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ